ตำนานงามล่มเมือง สี่ยอดพธู หญิงงามในประวัติศาสตร์จีน ความสวยสร้างเรื่อง เปลี่ยนแปลงชะตาแผ่นดิน ในประวัติศาสตร์จีน มีการเล่าขานถึง สี่ยอดพธู หญิงงามผู้มีโฉมสะคราญเลื่องลือ ความงามของพวกเธอไม่เพียงสะกดใจผู้คน แต่ยังเกี่ยวพันกับชะตากรรมของบ้านเมือง จนถึงขั้นล่มเมืองได้ ตำนานแต่ละคนต่างถูกเปรียบเปรยด้วยภาพพจน์งดงามเกินจริง จนกลายเป็นสำนวนอมตะที่สืบต่อมาถึงปัจจุบัน คำโคลงจีนที่ใช้เรียกสตรีทั้งสี่นี้ ได้แก่ มัจฉาจมวารี ปักษีตกนภา จันหลบโฉมสุดา และมวลพกาละอายนาง แม้ตำนานสี่ยอดพธูจะเต็มไปด้วยการเปรียบเปรยเกินจริง แต่ก็สะท้อนความเชื่อของชาวจีนว่า ความงามที่สมบูรณ์แบบ ย่อมมีทางด้านเจิดจรัส และด้านที่นำมาซึ่งโศกนาฏกรรม ความงามจึงไม่ใช่เพียงสิ่งดึงดูดสายตา หากยังเป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้
หนึ่ง ไซซี แปลเป็นไทยว่ามัจฉาจมวารี หญิงงามแห่งยุครัชชุนชิว เล่ากันว่าเมื่อเธอซักผ้าที่ลำธาร ปลาที่ว่ายผ่านถึงกับตะลึงความงามจนหยุดว่ายและจมลงสู่ก้นน้ำ ไซซีถูกใช้เป็นหมากทางการเมือง รัฐเย่ส่งนางไปเป็นบรรณาการให้กษัตริย์แห่งแคว้นอู เพื่อใช้แผนกลหญิงงามจนทำให้กษัตริย์หลงไหลจนหลงลืมการปกครอง และนำไปสู่ราชการบ้านเมืองเสื่อมถอยและการล่มสลายของแผ่นดิน ส่วนจุดจบของนางมีหลายเวอร์ชั่น บางว่าถูกถ่วงน้ำ บางว่าฆ่าตัวตาย และอีกกระแสเล่าว่าเธอได้ครองรักกับฟ้านหลี่ เสนาบดีแคว้นเย่แล้วลี้ภัยไปใช้ชีวิตสงบ
สอง หวงจาวจุน แปลเป็นไทยว่า ปักษีตกนภา สาวงามแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันตก ความงามของเธอเลื่องลือว่าทำให้นกที่บินผ่านถึงกับตะลึงจนร่วงจากฟ้า หวงจาวจุนถูกส่งไปอภิเษกกับหัวหน้าเผ่าซงหนู เพื่อสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างสองแผ่นดิน ตำนานเล่าว่า เธอมักพกพิณไว้บรรเลงยามเหงา เพลงของเธอยิ่งสะท้อนความเศร้าของหญิงงาม ผู้ต้องจากบ้านเกิด เมื่อสวามีสิ้น เธอต้องแต่งงานตามธรรมเนียมซ้ำอีกสองครั้ง และเสียชีวิตในแดนซงหนูด้วยวัยเพียง สามสิบห้า ปี ไม่อาจกลับคืนบ้านเกิด
สาม เตียวเซียน แปลเป็นไทยว่า จันหลบโฉมสุดา หญิงงามผู้ถูกกล่าวถึงในวรรณกรรมสามก๊กมากกว่าประวัติศาสตร์จริง ว่ากันว่าเมื่อเธอออกมาไหว้พระจันทร์ ความงามของเธอทำให้ดวงจันทร์ยังต้องหลบเข้าก้อนเมฆเพราะอับแสง ตำนานเตียวเสียนมักถูกเล่าควบคู่กับบทบาททางการเมืองที่ใช้ความงามล่อลวงและสร้างความแตกแยกในยุคสามก๊ก เตียวเซียนถือเป็นตัวละครสมมุติที่เกิดจากบทละคร และสามก๊ก เธอถูกเล่าขานเป็นหญิงชาวนา ผู้ขายตัวเข้าไปอยู่ในบ้านของอัครมหาเสนาบดี อ้องอุ่น โดยเขาใช้แผง กลหญิงงาม โดยมอบเตียวเซียนให้ทั้งลิโป้และตั๋งโต๊ะ จนสามารถสร้างความขัดแย้งระหว่างตั๋งโต๊ะกับลิโป้ ขุนพลคนสำคัญของตั๋งโต๊ะ จนสุดท้ายลิโป้ลงมือฆ่าตั๋งโต๊ะไปตามแผน ท้ายที่สุด เตียวเซียนตกอยู่ในมือโจโฉ ก่อนถูกส่งไปให้กวนอู ซึ่งตำนานเล่าต่างกัน บางว่าเธอบวชเป็นนางชีแล้วฆ่าตัวตาย บางว่าถูกกวนอูตัดหัวใต้แสงจันทร์ เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนคติ โฉมงามคือภัย
สี่ หยางกุ้ยเฟย แปลเป็นไทยว่า มวลพกาละอายนาง หยางอุ้ยหวนหนึ่งในสี่หญิงงามแห่งราชวงศ์ถัง หยางกุ้ยเฟยมีทั้งความงามและความสามารถด้านดนตรี การร่ายรำ เล่ากันว่าเมื่อเธอเดินผ่านสวนดอกไม้ กลีบดอกยังหุบหนี เพราะละอายในความงามของนาง เดิมเป็นชายาของโอรสถังเสวียนจง แต่ด้วยความงามต่อมาจึงกลายเป็นกุ้ยเฟย พระสนมเอกของจักรพรรดิ ความโปรดปรานที่จักรพรรดิถังซวนจงมีต่อนางนำไปสู่ความเสื่อมถอยทางการเมือง จนราชวงศ์ต้องเผชิญเหตุการณ์กบฏอันซื่อ บรรดาทหารขอให้จักรพรรดิประหารหยางกุ้ยเฟย เพราะเชื่อว่าหยางกัวจงญาติของหยางกุ้ยเฟยเป็นตัวการกบฏ จักรพรรดิจึงสั่งให้ขันทีรัดคอหยางกุ้ยเฟยจนสิ้นชีวิต ตอนอายุเพียง สามสิบเจ็ด ปี